สวัสดีครับมาชมตะกร้อ ป๊อกเดียวนะครับเจ้าเอ้ร้อยเอ็ดต่อให้หยองพม่ากับต้นคลองมอนป๊อกเดียวนะครับเป็นเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับเอาครับเอต่อสองหนึ่ง เอร้อยเอ็ดนะครับตามหลังอยู่ศูนย์ต่อหกถือว่า ขาดนะครับตะกร้อตอนนี้ยังไงหยองยังไงเอกระทืบโอ้โห เอาครับ เจ้าเอนั้น เจองานหนักแน่นอนเพราะว่าแต้มไปไวนะครับศูนย์ต่อหก นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอบคุณมากนะครับมาดูเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับยังไงเอต่อสองหนึ่งยังไงมงไปเจาะต้นคลองมอนนะครับ ยังไง หยองมง เจาะต้นนะครับยังไงเอต้องเจาะต้น <laughs> โอ้เจาะเกินไปผิดเหลี่ยมโอ้ก็ เอาครับมันแน่นอนนะครับเอาครับ นี่นะครับสีสันสนามสาธุประดิษฐ์สามสี่นะครับโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม มาดูเกมเสิร์ฟของเอร้อยเอ็ดตามหลังอยู่ศูนย์ต่อหกเกมสิบสามไม่มีดิวนะครับเสิร์ฟโยงไปต้นคลองมอนมายังไงหยองมา เอหยอด ยังไงต้นโอ้โห นี่นะครับจุดอ่อนของฝั่งตรงข้ามนะครับ ต้นคลองมอนเป็นจุดบอดนะครับหรือว่าเป็นจุดขายนะครับเอาเอร้อยเอ็ดจะเจาะได้หรือเปล่าหนึ่งต่อหกถือว่าเป็นงานยากนะครับ ออกครับเอาละครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามาช้าอาจจะ ชัวร์นะครับ เจ้าเอร้อยเอ็ดบอก ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอบคุณมากนะครับเติบโยงไปต้นของมอนมาเอหยอดหยองหยอดเอาคืนยังไงต้นบอกปล่อย ยังไงหยอง เอถือว่าได้เปรียบส่วนสูง ช่วงยาวโอ้โห ต้องมือช่วยนะครับต้องเอามือช่วยนะครับเอบอกไม่ไหวครับต้องเอามือตบนะครับตรงนี้ครับ เอาครับเปลี่ยนเสิร์ฟ หกต่อสองหยองพม่า อ่าครับเสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตเจ้าเอไป ต้นของมอน เอมงไป ยังไงโอ้โหนี่แหละครับจุดบอดของฝั่งโน้นก็คือเจ้าต้นคลองมอนนะครับ สามารถแปลออกง่ายๆได้นะครับอ่าครับ สองต่อหกเจ้าเอต้อง เจาะฝั่งต้นคลองมอนนะครับถ้าอยากได้แต้มครับ ยังไงนี่ครับเจาะต้นแล้วครับเอาหยองยังยังไง ยังไง เรียบร้อยแล้วครับนี่นะครับ ไม่ได้เป็นต่อแน่นอนนะครับถ้ามีต้นคลองมอนอยู่ในสนามนะครับ ถึงแต้มจะนำห่างก็ ไม่เป็นต่อนะครับเอาครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เอเตะไป ต้นแปรนี่นะครับแปรออกนะครับนี่นะครับเล่นยากนะครับเพราะว่าเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ ไปแล้วครับสี่ต่อหกนะครับเอาครับ
ต้นนั้น ต้นกระแทกใส่บักบักหนึ่งบักท่านเสิร์ฟได้สี่เม็ด
เปิดไปต้นแปรมา หยอดหน้าเน็ตโอ้ยเจ้าเอหยอดไกลนะครับลูกมันไม่ข้าม ครับหยองมาได้เสิร์ฟ หกต่อสี่ บล็อกเดียวนะครับต้องข้ามมานะครับเสิร์ฟไป หยองมา เอมงไปหยองเอเจาะตัวไหน โอ้โหนี่แหละครับเจาะต้นคลองมอนได้แต้มตลอดนะครับ คนละเวทนะครับถ้าป๊อกเดียวเอบอก ครับสี่ต่อหกเจาะต้นคลองมอนต้นคลองมอนโอ้ยลงเยอะเจ้าเอไปปล่อยลูกออก เทพโยหัวเปียกแล้วครับยืนเท้าเอวอยู่ เอาครับยังไงหกต่อสี่เติมมาเอแปรข้ามไปต้นมงมาเอมงไป ต้นมงมายังไงหยองมงมาโอ้โห ออกเยอะนะครับ เอาแล้วครับ ตอนนี้ สี่ต่อหก เทพโยเทพโยไลฟ์สดนะแป๊บหนึ่งเดียว
อะไรอีกอะไรอีกคุณจะไปออกออกตัวอะไรครับแต่ก็พูดออกสื่อเลยคุณออกตัวแค่นั้นแหละ เสมอเสมอ เสมอเสมอ
สี่ต่อหกนะครับยังไงครับ
เสมอเสิร์ฟนี่มามามานี่มามามา เสมอเสิร์ฟห้าร้อย
อ่าจับให้แบ่งกันเดี๋ยวผมจับให้แบ่งกัน
เอาบ่ ห้าหกหลัง เครื่องร่องเลย โอ้ยกับ ออกออก บักหนึ่งบักบักต้นแต่เอาไปตรวจเสิร์ฟกันแท้
ต่อสามสอง
มันบ่แม่น
ห้าสี่ไม่ได้เล่นเลย
สามสองเอาว่าแวงกันเนาะ
ไปต่อเลย
โอ้ยเสียอะไรเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่มี
ยังมีต้นมันไม่เป็น
มันมีหยังหรอก มันบ่มีหยัง
ครับเจ้าเอร้อยเอ็ดขึ้นนำเจ็ดต่อหกนะครับ
การแทก จี้เลยกระแทกจี้เลย
ไปแล้วครับ
จี้เลย
เสิร์ฟไปต้นคลองมอนมงมาเจ้าเอไปลอยนะครับโอ้โหขายาวยังทันหยองบอกทันใช่ไหม
เออจี้เลย เออ
ต้นยังไงหยองไปบัง หยองมงข้ามมา
ไปเลยไปเลยเออ
เอมงไป
ไปกระทืบกระทืบ
ต้นมาแอบสองหนึ่งครับต่อเดี่ยวสู้ไม่ได้ต่อให้สองหนึ่งเลยเอบอก
เออไปเอกไปเอกกระทืบกระทืบ กระทืบ
เกมหน้าให้สี่หนึ่งยังไงแปรมาไป
กระทืบ เออ
หยองเกมหน้าเทพโยลงไปฝั่งนู้น ยังไง
กระทืบกระทืบ
ไป
ออกออก
ยังไงเป็นหลอก
เฮ้ยโดนเออ
มันทืบมา
ประธานไหนไปอีกเออ
เอเอไม่มีหมดบอกยังไงใครจะหมด
เออ ต้นต้น
เออาศัยขายาว
ต้น
หยอง ที่กระทืบเอายังไงไม่ยังไงลงครับกรรมการชี้ลงครับเจ้าเอโอ้ยขายาวแต่ไม่ทันนะครับ
เออ
เอาแล้วครับ หมดแรงหรือเปล่าครับโอ้โห
กระทืบเบ้าไหม
เอาครับ เจยังนำอยู่เจ็ดต่อหกนะครับ เอาครับ เอาครับ
คนแก่เวียนเวียนหัวเลยเหรอ
ต่อสองหนึ่งนะครับ เอาครับ เสียวัดเมื่อไหร่เสียวัดเมื่อไหนเมื่อไหน ไม่ใช่ราคา เขาไม่เล่นการพนันนะครับเขาไม่ส่งเสริมการพนันนะครับ เสิร์ฟมาเอแปะข้ามไปต้นคลองมอนยังไงกระทืบหรือเปล่าโอ้โห มาหน้าเน็ตก็เรียบร้อยนะครับเจ้าเอบอกกระทืบหายนะครับ เอาครับตอนนี้ ได้เสิร์ฟนะครับนำอยู่ เจ็ดต่อหกนะครับถือว่าได้เปรียบนะครับ หนึ่งต่อสองนะครับต่อให้ครับคนเดียวพอเอบอกมงไปออกครับโอ้โห
ไอ้ไอ้ต้นเสิร์ฟแล้วเว้ยอันนี้เอตาย
นะครับต้นคลองมอนขอเสิร์ฟ หกต่อเจ็ดนะครับเจ้าเอร้อยเอ็ดจะเอาอยู่ไหม หยองมงใส่เน็ตโอ้โหหยองพม่าฆ่าตัวตายนะครับเอาครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าเอร้อยเอ็ด เจ็ดต่อหกได้เปรียบอยู่นำแต้มเดียวโอ้โหนี่แหละครับจุดขายของต้นคลองมอนครับ บล็อกเดียวไม่เป็นนะครับเอาครับหนีไปแปดต่อหกครับถ้าเจ้าเอแพ้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเหลี่ยมนี้ยังไงเพราะว่ามี
มาแล้ว
จุดอ่อนครับ มาเอคุมให้ได้ครับคนเดียวนี่แหละครับ เอาครับต้นคลองมอนแจกแต้มอีกเรียบร้อย เอาครับ เก้าต่อหกนะครับ เก้าต่อหกเอาครับเสบโยงไป ต้นยังไงเอ๊ต้องใส่แล้วครับเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับสิบต่อหกครับ เอาครับสิบต่อหก
เอ้ยเดียว มึงเห็นสิมึงเบิ่งไก่แก่บ่เนี่ยไก่แก่
สิบ เตะไปโมงมาเอ หยอง พลิกเน็ตโอ้โห เอาแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ ไปม้วนเดียวนะครับ
ตรงนะถ้า
สิบเอ็ดต่อหก
ไม่ได้เท่านี้หรอก เออเพราะไอ้เปิ้ลสอนนี่แหละ
เสิร์ฟไป ต้นแปรไปนู่นครับข้างกำแพงนู่นครับ เสิร์ฟไปหายนะครับเอาครับ สิบ สองต่อหกลูกเดียวเกมนะครับ เอาครับ เสิร์ฟไป เอาครับ เอาครับยังไง หยองพม่ายังสู้อยู่ต้นยังไง นะครับคนที่เก่งกว่าเท่านั้นนะครับคือผู้ชนะเอร้อยเอ็ดก็ชนะไปนะครับ
ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง
โอ้โห
เบอร์หนึ่งประเทศไทยป๊อกเดียว
เรียบร้อยดีนะครับเกมหน้าให้สิบคนนะครับเจ้าเอบอก โอเคนะครับผมขอตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
เอาเทปโยไปเก็บไปในสองร้อยโอ้ยโอ้ยสนขี้ หำน้อย
โอเคนะครับผม ขอตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ๋อหลอกหลอกหกแต้มเลยเนาะ